สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องแจ๋วแหววแฟมิลี่นะคะ มื้อนี้พี่น้องสิมาใส่ปุ๋ยข้าว น้ำก็บ่มีหลายปานใดดอกพี่น้อง พอใส่ปุ๋ยดีๆ นี่ล่ะจ้า ข้าวบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อจ้า นี่ก็พ่อบ้าน มื้อนี้อ้ายลาวสิพาหว่านปุ๋ยมื้อนี้จ้า ได้ปุ๋ยมาสอบหนึ่งจ้า ก่อนไปทำงานจ้า ก็เลยพาพ่อบ้านมาใส่ปุ๋ยก่อน ใส่ปุ๋ยข้าว อันนี้ก็ข้าวเขี้ยวงูจ้า ข้าวพันธุ์เตี้ย แต่ก็ดีดีพี่น้อง ปุ๋ยบ่ใส่ พ่อบ้านลาวสิใส่ ลาวว่าบ่ให้แม่บ้านใส่พะนะ ลาวสิใส่เองจ้าพี่น้อง จ้า เพิ่นสิหว่านเองผู้เดียวจ้า
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。
有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇。
จ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ภารกิจในการหว่านปุ๋ยข้าวมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องน้องใหม่ค่ะ ช่องแจ๋วแหววแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีจ้า